ต้องบอกเลยว่าจริงๆตั้งใจว่าทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะอยากจะให้คนที่ เป็นมะเร็งเนี่ยได้มีอาหารเสริมดีๆ ต้องบอกเลยว่าจริงๆตั้งใจว่าทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะอยากจะให้คนที่ เป็นมะเร็งเนี่ยได้มีอาหารเสริมดีๆในราคาที่มันสามารถทานได้อย่างต่อเนื่องอยากให้พี่ต้อยพูดถึงความแตกต่างกับยี่ห้ออื่นๆในท้องตลาดนิดนึงแล้วกันเนาะ
เป็นกระปุกแล้วก็เป็นน้ำ แต่ราคามันก็ค่อนข้างสูง บางคนทานไปแล้วก็ไม่เหมือนกับตัวนี้ค่ะ
ครับ
ค่ะที่อันนี้ค่ะ
เนาะ ตัวนี้มันตรงนี้ครับ
มันเหมือนแบบ
เป็นใช่ครับเพราะว่าของเราเป็นพลูคาวสกัดนะครับแล้วก็ตัวนี้นอกจากพลูคาวแล้วเรายังมีสารสกัดจากเบต้ากลูแคนช่วยเพิ่มภูมิต้านทานลด
สมุนไพรโดยตรงเลยค่ะ
พวกการติดเชื้อจากโรคฉวยโอกาสต่างๆนะครับแล้วก็มีวิตามินซีเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ ของแท้ต้องเป็นกล่องนะครับแล้วก็แผงข้างในเป็นสีอะไรนะฮะ
เป็นสีเหลือง
เป็นสีเหลืองใช่ครับเป็นสีเหลืองนะครับเป็นกล่องนะรบกวน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ วันนี้ก็คือผมเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับมายืนยันด้วยตัวเองเลยนะครับแล้วก็มาเจอกับ ผู้ใช้จริงนะครับพี่ต้อยนะครับว่า
ใช่
ได้ทานพลูคาวสกัดพลัสของบริษัท EV9 ไปนะครับเห็นผลชัดเจนครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นนะครับแล้วก็ ถูกต้องตามกฎหมายเนาะมีอย.มีฮาลาลนะครับอันนี้ครับก็อยากจะฝากไว้นะครับพี่ต้อยมีอะไรฝากให้กับ ทางบ้านนะครับ
ก็อยากแนะนำเพื่อนๆนะคะ ของเขาดีจริงๆค่ะ เพราะว่าพี่ทานมาแล้วพี่ดีขึ้นมากเหมือนคนไม่ป่วยตอนนี้ไปไหนก็ว่าไม่เป็นมะเร็งถ้าเราไม่บอกเขา
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ ทานเถอะค่ะ ของเขาดีจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ